ถึงประเสริฐเพื่อนรัก นานแล้วที่ไม่ได้เขียนจดหมายถึงเพื่อน ตอนนี้ฉันอยู่บนเรือที่แล่นอยู่ในทะเลแดง ฉันเจอนางคนหนึ่งหน้าตาดูสะสวย ฉันจึงเดินเข้าไปทักนาง พอดูดูไป หน้านางคล้ายกับลิลลี่แฟนเก่าของฉัน คุยไปคุยมา ฉันเห็นนางโบกมือให้ชายที่อยู่ท่าเรือ ซึ่งฉันคิดว่าน่าจะเป็นสามีของนาง ฉันได้รู้แต่เพียงก็ชื่อนาง นางมีชื่อว่า มิสมิลเลอร์ พอฉันเห็นอย่างนั้น จึงไม่ได้ต่อบทสนทนาอะไร
นี่ประพันธ์ พ่อหาเมียให้เอ็งแล้วนะ นางน่ารักนะ ชื่อแม่กิมเน้ย
ข้าไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้านาง นี่พ่อจะจับข้าคลุมถุงชนงั้นรึ ข้าจบมาจากเมืองนอก ทำไมท่านช่างหัวโบราณและบ้านนอกจัง
นี่เอ็ง พูดจาให้มันดีๆ หน่อย นี่พ่อนะ ช่างเถอะ ยังไงข้าก็พาเจ้าไปเจอนางอยู่ดี
อภัย หายหัวไปไหนวะเนี่ย อ้าว นี่เองเหรอ นี่ อภัย เธอรู้จักหญิงสาวที่ชื่อว่ากิมเนยไหม
ก็ต้องรู้จักสิ พี่เนี่ย กลับมาก็ถามหาแต่เรื่องผู้หญิงเลยนะ จะเจ้าชู้ไปถึงไหนกัน
ไม่ใช่สักหน่อยน่ะ
เฮ้ย ข้าล้อเล่นน่ะ แล้วพี่จะถามทำไม เดี๋ยวก็เจอนางไม่ใช่หรือ
ข้าอยากรู้สิ่งที่มากกว่าชื่อนางน่ะ
เฮ้ย ก็รู้เองเลยนะ ข้าไปดีกว่า
ก็หล่อนนี่
สวัสดีจ้ะ
นี่น่ะเหรอแม่กิมเนย ใส่เครื่องประดับอะไรมาพะรุงพะรัง
ขอนั่งด้วยคนนะ
เห็นแล้วทำให้นึกถึงต้นคริสต์มาส
พ่อประพันธ์มานานหรือยังจ๊ะ
หนังตาก็ชั้นเดียวพูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เฮ้อ
นางเป็นใคร แม่หญิงคนนั้นน่ะ
แม่หญิงคนนั้นเหรอขอรับ นางชื่ออุไร นางสาวอุไร พรรณโสภณ เป็นลูกของพระพินิจพัฒนากรขอรับ
นี่พี่ประภัส พี่น่ะ ชอบแม่อุไรงั้นหรือ
เจ้ารู้ได้ยังไง
ข้าก็แค่เดาเฉยๆน่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง ข้าน่ะ สามารถจัดให้พี่เจอนางในงานได้นะ
จริงเหรอ ขอบคุณมาก
คืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงดาราดังดวงตานางฟ้าจ้องมอง เป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้
ข้ารักแม่อุไร ไปสู่ขอแม่อุไรให้ข้าได้หรือไม่
แม่อุไรหรือ ข้าไม่ชอบ นางรู้จักกับผู้ชายมากหน้าหลายตา ใครๆ เขาบอกว่าบ้านนั้นน่ะ เหมือนโรงเรียนฝึกหัดคนเจ้าชู้ รอไปสัก 1 ปีก่อนเถอะ ถ้ายังรักนางอยู่ ข้าจะไปสู่ขอให้
1 ปี ข้ารอไม่ไหวหรอก ข้ากลัวท่านจะได้อุ้มหลานเสียก่อน
ในเมื่อเจ้าชิงสุกก่อนห่าม ข้าก็ไม่มีอะไรจะพูด
จะเป็นวันที่เท่าไร วันใดที่ได้สวมกอด พูดว่ารักตลอดไป เมื่อไรที่รักยาวนาน จะมอบแหวนแทนรักนิรันดร์ ถ้าวันรักของเธอกับฉัน เริ่มวันนี้เลยได้ไหม
นี่แม่อุไร ไปฮันนีมูนที่ไหนกันดี
ไปหัวหินกันดีไหมเจ้าคะ จะได้เป็นจุดเริ่มต้นความรักและความทรงจำของเราด้วยค่ะ
ฉันมาแล้ว
เราไปตกแต่งบ้านของเรากันดีกว่าแม่อุไร มันฟังดูสุขดีนะ เธอว่าไหม
ฉันไม่ใช่บ่าวของคุณ ฉันไม่ได้มายกของแบกของให้ใครแบบนี้
ฉันไม่เคยมองแม่อุไรเป็นบ่าวเลย ฉันชวนเธอออกมาจากบ้านด้วยความรู้สึกเหมือนหนุ่มสาวที่เพิ่งครองรักกันต่างหาก
ฉันไม่ได้คิดเหมือนคุณ ฉันไม่เคยมายกของแบกของให้ใครแบบนี้ คุณจะคิดไงก็เรื่องของคุณ แต่ฉันไม่ใช่คนระดับนั้น
จดหมายขอรับ
เป็นหนี้เพิ่มอีกแล้ว 500เชียวหรือ คราวก่อนแม่อุไรก็เป็นหนี้ตั้ง 1,000 เงินเดือนฉันแค่200จะหาเงินที่ไหนมาใช้กันเล่า
ก่อนจะมาขอฉันแต่งงานเนี่ย ได้ถามฉันหรือยังว่าฉันเคยใช้ชีวิตสุขสบายขนาดไหน เงินเนี่ยใช้ประมาณไหน ถ้าจะให้ฉันมาตัดเพื่อเงินเดือนของคุณเนี่ย ฉันทำไม่ได้หรอก
นี่ท่านพ่อ ข้าขอยืมเงินอีกสักหน่อยได้หรือไม่
อีกแล้วหรือ อันนี้ ข้าให้ยืมไปก่อน
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ทำไมถึงมีการลงแจ้งความว่านายประพันธ์ไม่รับผิดชอบหนี้สินของภรรยา แบบนี้คุณตั้งใจจะประจานฉันใช่ไหม
ข้าไม่ได้เป็นคนลงใบแจ้งความใบนี้
ฉันไม่เชื่อ คุณตั้งใจจะประจานฉัน
มีจดหมายมาส่งขอรับ
แม่อุไรอยู่ที่ใด ข้าอยากพบแม่อุไร
แม่อุไรลงมาพบไม่ได้เจ้าค่ะ
ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีรำลา
นี่ทุกคน นี่แม่อุไรเมียใหม่พี่เอง ทำความรู้จักกันไว้นะ
ฮะ มีเมียตั้งหกคน ใช่ คนเจ้าค่ะ ฮะ เจ็ดคน นี่พี่เก็บเมียไว้เป็นคอลเลกชันหรือไงเจ้าคะ
เดี๋ยวพี่มานะ
นางแพศยา อยากจะเป็นที่หนึ่ง เหิมเกริม
แกะดำ นางแมวขโมย เสแสร้ง ข้าผิดกระไรหรือเจ้าคะ
อีนอกคอก
แม่อุไร ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์เยี่ยงนั้น กลับไปกับฉันเถอะนะ
ถ้าอยากให้ฉันกลับไปก็ไล่นางทั้งเจ็ดคนออก แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ซื้อบ้านให้ฉันอยู่ต่างหาก ฉันถึงจะยอม
ได้สิ
คุณอุไรมาหาน่ะขอรับ
อุไรไหน
คือ แม่อุไรน่ะสิขอรับ
ให้นางเข้ามา
ฉันขอโทษ ฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันทำผิด ที่เคยทำให้ท่านขุนต้องลำบาก ท่านขุนต้องเกลียดขี้หน้าฉันมากแน่ๆ ได้โปรดลงโทษฉันเสียเถิด แต่ได้โปรดเมตตาฉันด้วย
ฉันหาได้เห็นไม่ว่าจะมีอำนาจใดไปลงโทษแม่อุไร และเรื่องที่ว่าขอความเมตตานั่นน่ะ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายสักเท่าไหร่
ดิฉันไม่เหลือที่พึ่งใดแล้วเจ้าค่ะ ดิฉันเหลือแต่เพียงท่านขุนเท่านั้นที่ดิฉันจะพึ่งได้
หล่อนได้เลือกทำตามใจผู้หญิงไปแล้ว เช่นนั้นแล้วจะโทษใครอื่นใดได้เล่า ฉันเห็นว่าหล่อนควรกลับไปง้อคุณพ่อแล้วก็กลับอยู่ด้วยกันเสียเถิด
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี อยากขอให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน จะพบกันอีกได้ไหม